สวัสดีครับจากซีรีส์ที่แล้วนะครับ ก็เป็นซีรีส์สอนปั๊มผู้ติดตาม ปั๊มไลค์ปั๊มวิวนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ในซีรีส์นี้นะครับ ก็จะมาสอนปั๊มผู้ติดตาม YouTube ปั๊มวิวปั๊มไลค์นะครับ ก็มาดูกันในคลิปนี้เลย ส่วนสำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้วนะครับ เป็นคลิปสอนทุยกูพูดอะไรลิ้นรัวไปหมดแล้วเป็นคลิปสอนปั๊มผู้ติดตาม TikTok ทั้งปั๊มผู้ติดตามปั๊มไลค์แล้วก็ปั๊มวิวหรือเปล่า จำไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มาสอนแล้วสำหรับใครที่ติดตามคลิปสอนปั๊มผู้ติดตาม YouTube ปั๊มวิวปั๊มไลค์นะครับ ก็มาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ เป็นการทำของเว็บ Like for Like นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ดูก็มาดูได้เลย โอเคครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ให้ไปสมัครบัญชีนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชี ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ไม่มีใครขอเข้ามาเลยสำหรับการสมัครบัญชีนะครับ ก็ผมมีบัญชีแล้วไม่สมัครให้ดูแล้วกันเนาะโอเค เดี๋ยวผมจะล็อกอินเข้าบัญชีผมเลย นี่ครับก็ง่ายๆนะผมล็อกอินเข้ามาแล้ว คะแนนเหรียญผมมีตอนนี้ก็มีอยู่ 242 เหรียญนะครับ ตรงด้านบนตรงนี้เลย ก็ให้ไปที่ 3 ขีดตรงขวามือนะครับ ตรงนี้เลยเห็นปะ3ขีดตรงนี้คลิกเข้าไป เมื่อคลิกเข้ามานะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็จะต้องหาเหรียญก่อนเลย ก็ให้คลิกเข้าไปตรงนี้ครับคลิกเข้าไปเลยปุ๊บเนี่ยครับ เมื่อมันมาหน้านี้แล้วนะครับ ผมแนะนำให้หาเหรียญเป็นการกดไลค์ YouTube นะครับ กดไลค์คลิปวิดีโอ YouTube แล้วกัน เพราะว่ามันจะได้หาง่ายนะครับ หาเหรียญง่ายมากเลยก็คลิกเข้าไป YouTube Like นะผม มันก็จะเด้งมาหน้านี้ อันนี้ผมชอบมากเลยนะครับ มันจะมาไม่บ่อยนะครับ เป็นการเลือกอะไร เลือกไอคอนที่มันซ้ำกันนะครับ ก็มันจะมี เหรียญ ขวดทดลอง แล้วก็มีมันแต่ในแต่ละครั้งมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ มันมีรถของเล่นซ้ำกันใช่ปะสองอันนี้เราก็เลือกอันไหนก็ได้นะครับ มันก็จะให้เหรียญเรามาเนี่ยครับ มันจะให้เหรียญเรามา 10 เหรียญนะครับในแต่ละครั้งมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ในแต่ละครั้งเหรียญก็จะให้ต่างกัน โอเคครับ เราก็มาเข้าเรื่องกันดีกว่า คลิกเข้าไปตรงที่หาเหรียญนะครับนี่ครับ YouTube Like ก็จะเป็นการที่เราไปไลค์ให้คนอื่น และเราก็จะได้เหรียญมานะครับจำนวนเหรียญแต่ละครั้งที่เราจะได้ก็ดูตรงด้านล่างคำว่าไลค์สีแดงๆตรงนี้นะครับ ก็เป็นจำนวนเหรียญที่เราจะได้ในแต่ละครั้งที่เรากดไลค์นะครับ โอเค แล้วก็คลิกคำว่าไลค์เข้าไป มันก็จะเด้งไปหน้าคลิปวิดีโอที่เขาตั้งให้เราไปกดไลค์นะครับนี่ครับเราก็กดไลค์คลิปวิดีโอไป แล้วเราก็กดย้อนกลับเลย แล้วเราก็กดคำว่า confirm นะครับ เราก็จะได้เหรียญมา ถ้าเหรียญไม่ขึ้นก็คือเหรียญของคนที่ตั้งให้เราไปกดไลค์อ่ะของเขาหมดนะครับ เราเลยไม่ได้เหรียญนะครับ เราก็ไม่เป็นไรเราก็ทำของคนอื่นไป แล้วก็คลิกไปเรื่อยๆนะครับ เป็นวิธีการหาเหรียญของเว็บนี้นี่เองนะครับ มันเป็นการหาเหรียญที่ง่ายมาก แล้วก็เว็บนี้ก็ใช้ได้ง่ายมากเลยนะครับ นี่ครับ มันไม่มี แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ ผมแนะนำว่าให้ทำของ YouTube ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันง่าย ไม่มีนะครับ ก็ไปหาวิธีอื่นแล้วกันเนาะ ไปที่ YouTube เอาเป็น YouTube Subscribe แล้วกัน นี่ครับ แล้วก็กดไปเลยเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ทำแบบ มันไปคล้ายๆกันนะครับ นี่ครับ เมื่อ กูพูดอะไรเนี่ย เมื่อกดมาในหน้านี้แล้ว เราก็กดติดตามนะครับ แล้วก็กดย้อนกลับ แล้วก็กด confirm นะครับ ถ้ายังไม่ได้อีกเราก็ทำไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเราจะได้เหรียญนะครับ เมื่อเรามีเหรียญตามที่เราต้องการแล้วใช่ปะ ถ้ายังไม่มา โอเค ไม่เป็นไร ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะได้เหรียญ แล้วก็เราก็ให้คลิกไปตรง 3 จุด ใส่ 3 ขีดด้านขวามือด้านบนนะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็ คลิกตรงคำว่า add and make it หรือเปล่า ผมไม่รู้ โอเค เมื่อเราคลิกเข้ามานะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนปั๊มผู้ติดตาม YouTube ใช่ปะ เราก็ดูตรงนี้ครับ ตรงนี้เห็นปะ YouTube Like YouTube Subscribe YouTube Comment YouTube View นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะปั๊มผู้ติดตามก็คลิกเข้ามาตรงนี้ YouTube Subscribe นะ ก็ให้เราไปก๊อป URL ช่อง YouTube ของเรามานะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในหน้า YouTube กันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในหน้า YouTube ของช่องผมนั่นเองนะครับ เมื่อเรามาอยู่ในหน้าแล้วเราก็คลิกตรง 3 จุดด้านบนขวามือนะครับ ตรงนี้คลิกเข้าไป แล้วมันจะมีคำว่าแชร์นะครับ เราก็คลิกเข้าไป และก็ให้เราคลิกคำว่าคัดลอกลิงก์ เมื่อเราคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วเราก็กลับไปหน้า ปั๊มผู้ติดตาม YouTube เลย โอเคครับ ก็ให้เรากลับมาที่หน้าปั๊มผู้ติดตาม YouTube และก็ให้เราวาง ลิงก์ช่อง YouTube ของเราลงไปตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกตรงเลข 18 ตรงนี้ เลือกให้เป็นอันต่ำสุดเลยนะครับเนี่ย ก็ให้เราคลิกคำว่า add URL ไปนะครับ ปึ๊บ เนี่ยครับ ให้มันขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ เห็นปะ มันก็จะทำการปั๊มผู้ติดตามให้เรานะครับ แต่ผมไม่แนะนำนะครับ ปั๊มผู้ติดตาม YouTube ผมไม่แนะนำเลย เพราะว่า จำนวนผู้ติดตามเราจะขึ้นแค่แป๊บเดียวนะครับ พอเหรียญของเราหมด ผู้ติดตาม YouTube ของเราก็จะกลับมาเท่าเดิมนะครับ ผมไม่แนะนำเลย ก็ เราสามารถกดยกเลิกได้ตรงนี้นะครับ ตรงอักษรตรงนี้นี่ครับ เราก็กดลบทิ้งไปเลย ลบประวัติทิ้งไปเลยนี่ครับ ผมแนะนำให้เป็น ให้เป็น ปั๊มไลค์ปั๊มคอมเมนต์นะครับ มันจะอยู่กับเราตลอดไปเลยครับ คอมเมนต์เราก็จะไม่ลด คอมเมนต์เราก็จะเหมือนเดิม ไลค์เราก็จะเหมือนเดิมนะครับ อาจจะลดนิดหน่อย แต่ว่ามันก็ไม่ลดหมดนะครับ ไลค์ เดี๋ยวผมจะมาสอนปั๊มผู้ติดตามไม่ปั๊มไลค์แล้วกันเนาะ เอาเข้าไปตรงนี้ คลิกเข้าไป ก็ให้เราไปก๊อป URL คลิปวิดีโอของเรามา แล้วก็มาวางอันที่ 1 แล้วก็อันที่ 2 เหมือนเดิม เหมือนแบบปั๊มผู้ติดตามนั่นแหละครับ เขาก็มากดไลค์ให้คลิปวิดีโอเรานะครับ ถ้าเราทำไว้เสร็จแล้วนะครับ แรนดอมไว้เสร็จแล้ว ทั้ง ไลค์ทั้งติดตามทั้งคอมเมนต์นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเนาะ ถ้าเราไปวางลิงก์ของเราเสร็จแล้ว เราก็ ทำ ตามแบบว่าทำหาเหรียญหาเหรียญไปเรื่อยๆนะครับ หาเหรียญไปเรื่อยๆ จนกว่า เราจะพอใจในสิ่งที่เรามีแล้วนะครับ เราก็ค่อยไม่ต้องมาทำก็ได้นะครับ เราก็ คลิกหาเหรียญไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราอยากได้เหรียญ ถ้าเราอยากได้ ไลค์ อยากได้คอมเมนต์นะครับ แต่ผู้ติดตามนี้ผมไม่แนะนำนะครับ เรา ให้เขามาติดตามเองดีกว่านะครับ เพราะว่า ถ้าเราไปปั๊มในเว็บนี้ผมไม่แนะนำเลย เพราะว่ามันจะ ลดผู้ติดตามของเรา มันจะ ไม่เพิ่ม และก็ ไม่ได้ผู้ติดตามจริงนะครับ มันจะเพิ่มขึ้นอยู่ แต่ว่าถ้าเหรียญเราหมดปุ๊บ มันก็จะลดลงมาเท่าเดิมเลย แต่ว่าไลค์และก็คอมเมนต์นี้ผมแนะนำเลยครับ ทำได้ตามสบายเลย นี่ครับ เราก็หาเหรียญไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะพอใจในไลค์และก็คอมเมนต์ที่เรามี เราค่อยหยุดก็ได้ ถ้าเราไม่หยุดเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ไม่เสียหาย ไม่โดนแบนนะครับ โอเค หาไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามให้ช่อง Double T ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปสอนคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย